สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้การงานและการเงินความรักรวมไปถึงสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานของท่านในรอบครึ่งเดือนหลังนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะชาวราศีพิจิกท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะมีพลังงานบางอย่างภายในตัวท่านดึงดูดคนให้เข้ามาหาท่านและที่สำคัญเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด เก็บความรู้สึกเก่งแต่ในขณะเดียวกันเป็นคนที่ขี้เหงาอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฉะนั้นขออนุญาตเตือนนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าให้ท่านนั้นควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้รู้เท่าทันอารมณ์และความคิดของตัวเองเพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงรักใครรักจริงถ้าเชื่อใครจะถ้าเชื่อใจใครแล้วท่านจะเชื่อใจคนนั้นมากๆหนึ่งอย่าไว้ใจคนอื่นมาก อย่าเชื่อใจคนอื่นมากกว่าใจตัวเองนะคะระวังโดนหักหลังระวังโดนแทงข้างหลังระวังคนใกล้ชิดจะทำให้ท่านเสียใจหรือว่าเจ็บช้ำน้ำใจ ต่อมาท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสียช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจบางอย่าง ขอให้ท่านตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะคิดทบทวนถึงผลดีผลเสียแล้วค่อยตัดสินใจอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเด็ดขาด ข้อดีก็คือว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นเป็นคนที่มีความอ่าเป็นคนที่ มักจะมี ท่านจะสัมผัสได้ซึ่งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะ ทำอะไรก็ตามสามารถเชื่อความรู้สึกของตัวเองได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้ถ้าความรู้สึกบอกว่าให้ตัดสินใจ ถ้าความรู้สึกบอกว่า ไม่ให้ตัดสินใจก็ให้ชะลอการตัดสินใจไปก่อน ท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น เป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่แสดงออก สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มครองและป้องกันท่านในช่วงครึ่งเดือนหลัง ในเรื่องของการทำงานจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านการงานการเงิน หรือว่าผลประโยชน์ใดๆก็ตามท่านจะได้รับข่าวดี และที่สำคัญนะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของการงานจะเข้ามาหา ท่านจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ และที่สำคัญการเริ่มต้นของท่านในช่วงนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ท่านใดที่ทำงานประจำขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ และที่สำคัญงานที่เข้ามาใหม่ นะคะ เอาแบบนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังงานงานง่าย งานหมูหมูคนอื่นเอาไปทำงานที่ตกมาถึงท่านจะเป็นงานยากงานหิน ฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องการทำงานนะคะ ผลงานโดดเด่นทำงานดี มี พูดเพราะปากหวานจะได้รับผลประโยชน์ดีๆจากการพูดคุย การติดต่อผู้คนยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือน ลุยให้เต็มที่ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทำงานเกี่ยวกับ คือพูดได้ง่ายสายดาร์กสายเทาค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่อย่าประมาทนะคะ ระวังความลับจะถูกเปิดเผย ท่านใดที่มีความลับ อย่าประมาทเด็ดขาด มีคนจ้องที่จะจับผิด มีคนจ้องที่จะหาทางริเครดิต หรือว่าทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง จงระมัดระวังตัว อย่าได้ประมาทคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นศัตรูของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ อย่าประมาทเด็ดขาดในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ โดยภาพรวมการงานมีข่าวดี นะคะ แก้ไขกับปัญหาได้ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่าท่านเป็นคนที่อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นคนที่แอบเหงาอยู่ลึกๆนะคะ และใจร้อนวู่วามกล้าได้กล้าเสีย ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของชาว พิจิกกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้การเงินของท่านมีโชคลาภเข้ามาไหมนะคะ การเงินของชาว พิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นช่วงที่การเงินของท่านนะคะ อืม การเงินของท่านยังคงมีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือนะคะ ถึงแม้ท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตาม ท่านมีดวงได้เงินพิเศษค่ะ มีคนให้โอกาสท่านด้านการเงินด้วยนะคะ ทีนี้ก็ขอเตือนนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะมีคนเข้ามานำเสนอเงินบางอย่างให้กับท่าน มีผู้อยู่เบื้องหลัง มีผู้สนับสนุนท่านด้านการเงิน นะคะถ้าท่านจะรับเงินจากใครก็ตามให้ท่านนั้นดูให้ดีๆถ้าเงินนั้นจะทำถ้าเงินนั้นรับมาแล้วจะต้องแลกกับการเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่าทำเด็ดขาดอย่างที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นมีคนจ้องจับผิดท่านอยู่นะคะระวังความลับจะถูกเปิดเผยและที่สำคัญช่วงนี้ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นโดยเฉพาะท่านใดที่อ่า คือพูดได้ง่ายทำงานกลางคืนสายดาร์กสายเทานะคะหรือท่านใดที่ อ่า ทำงานพิเศษอ่าท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการ ช่วงนี้จะมีคนมานำเสนอเงินบางอย่างให้กับท่านนะคะ คือพูดได้ง่ายมีดวงได้เงินแบบลับๆมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ มีคนนำเงินมาให้มีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินแต่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ นะคะมีรายรับพิเศษเข้ามาด้วยและจะมาจากความสามารถของตัวท่านเองถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมพอมีลุ้นนะคะ ค้าขายมีโอกาสได้ผลกำไรพิเศษ แต่ว่าช่วงนี้อย่าประมาทอย่าไว้ใจลูกค้ามากนักแล้วจะต้องใจเย็นๆท่านจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆพูดจายั่วยุอารมณ์ค่อนข้างที่จะบ่อย นะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์สวิงนะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นหงุดหงิดโมโหง่ายถ้ามีใครมายั่วยุอารมณ์นี้ท่านพร้อมที่จะเปิดทันทีฉะนั้นระวังคำพูดนิดนึงนะคะช่วงนี้ระวังคำพูดจะนำมาซึ่งศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวการเงินของท่านยังคงเป็นช่วงที่หมุนหมุนเงินได้มีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษแต่อย่าไว้ใจคนง่ายเรื่องเงินเงินทองทองไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะไม่เหมาะที่จะช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทองถ้าจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือใครสักคนก็ให้ท่านใช้วิธีให้เงินเข้าไป ถ้าท่านให้กู้ยืมออกหน้าออกตาแทนใครเงินเหล่านี้นะคะถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความ เจ็บปวด ในภายหลังนะคะระวังนะเขายืมเงินแล้วเขาไม่คืนเงินนะคะค่าใช้จ่ายช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะ ใจใหญ่ใจกล้านะกล้าได้กล้าเสียไม่ค่อยจะคิดอะไรมากอยากกินซื้ออยากใช้ใช้อยากไปเที่ยวไปฉะนั้นท่านจะต้องระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเองนิดนึงนะคะค่าใช้จ่ายหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองและที่สำคัญช่วงนี้นะคะท่านนั้นเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวด้วยนะ รักใครรักจริงให้ท่านระวังในสิ่งที่เตือนการเงินหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีโชคลาภด้านการเงินแต่อย่าประมาทด้านการใช้เงินและท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆระวังจะเจอสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานได้มาแล้วใช้งานไม่ได้หรือไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการที่จะใช้นั่นเองนะคะโดยภาพรวมการเงินหมุนเงินได้ถึงแม้ท่านนั้นไม่มีรายรับพิเศษใดๆเข้ามาเลยก็ตามนะคะเมื่อใดก็ตามที่ ท่านนั้นมีปัญหาจะแก้ไขเรื่องเงินเงินทองทองได้มีคนช่วยเหลือดีแต่ระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์และเนื้อหอมนะพลังงานบางอย่างในตัวท่านจะดึงดูดคนเข้ามาหาระวังคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่โสดไม่จริงและตัวท่านเองก็จะต้องไม่เล่นกับไฟนะคะอย่าไปรักคนที่มีเจ้าของเด็ดขาดอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะถ้าอีกฝ่ายมีปัญหาอีกฝ่ายจะอาจจะสามารถช่วยเหลือกันได้ดีเลยทีเดียว แต่ให้ระวังการปันใจนะท่านจะต้องรักเดียวใจเดียวไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะคะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นิดนึงนะคะให้ท่านนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ ทั้งเพศหญิงและทั้งท่านหญิงและท่านชายนะคะช่วงนี้อย่าประมาทสุขภาพเด็ดขาดนะคะเพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายแต่ว่าจะเป็นโรคที่ อืมอ่ะแบบนี้ละการดื่มน้ำเยอะๆระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะคะระวังปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะเจ็บท้องน้อยปวดท้องน้อยอะไรประมาณนั้น ข้าขออวยพรให้ชาว ราศีพิจิกทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ